สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PokeSaga นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมารีสายฟ้าให้กับ Ho-Oh กันนั่นเองนะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะสุ่ม Ho-Oh ไปนะคะ ก็ ตอนอัญเชิญ Ho-Oh เนี่ยมันมาวันก่อนแล้วนะคะ อันนี้สายเนาะก็ได้อัญเชิญมาแล้วนะคะ วันนี้เรามารีสายฟ้ากันดีกว่านะ อ่าทับคลิปรีสายฟ้านั่นเองนะคะ สายฟ้าอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบสอง ก้อนนะคะ ก็หินฟ้าเนาะ มาเรามารีกันดีกว่านะคะ รีทีละรอบนะ ก็รีอัตโนมัติเนี่ยกว่ามันจะแบบโอ้โหไม่ออกอะไรอย่างนี้นะไปเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะเอา speed Special Defense นะคะ Defense แล้วก็ Attack เอช พี นะคะ เพราะว่า Ho-Oh เนี่ยเป็นสาย Attack นะ ไม่ใช่สาย Special Attack เนาะ เราก็เลยต้องไม่เอา Special Attack นะคะ จะเอาแค่ Attack อ่าห้าสายนี้เท่านั้นนะคะ สายที่หกนี้ไม่เอานะ Special Attack เนาะแต่เราไปเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง โอ้ไม่น่าจะออก <laughs> ขอ speed speed ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ค่อย Attack มานะ ปึ๊บ ไปเราไปรัวๆเลยนะทุกคน กดรัวๆนะ หนึ่งพันน่าจะครบ อุ้ยมาแล้วมาแล้วแล้ว นี่ def defense นะคะ หรือว่า def นะ อ่า มาแล้วเราก็ล็อก แต่บางคนเนี่ยอาจจะให้แบบติดสายฟ้าครบทุกช่อง แล้วก็ค่อยมาล็อกอีกที รีให้ล็อกอีกทีเนาะ แต่นี่มันแบบโอ้โห มันเสียดายนะ เสียดายหินฟ้านะ ก็เลยกดแบบนี้ไปเลยนะ ไปรัวๆนะทุกคน อ้าว speed มาแล้วทำไมมาง่ายอ่ะตอนนี้ Ho-Oh ทุกทีรีตัวอื่นนี่โหสองสามพัน ออกแค่สามสี่เส้นเองนะ สายฟ้านะไป รีต่อนะ ขอ Attack ได้ไหมอ่ะ เอ้ย Special Attack ไม่เอานะอันนี้ ไป โอ้ย ติดแล้วนะ Special Defense โอ้โห หมดไปนิดเดียวเองอะทุกคน เมื่อกี้ สองพันเจ็ดสิบ นะเจ็ดสิบสองเนาะ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะ โอ้สามเส้นแล้วนะ สายฟ้าเนาะ เหลือแค่ Attack กับ เอช พี นะคะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ครบไหมนะ ถ้าได้ครบนี่ โอ้โหโชคดีมากเลย โอ้โห Attack มาเลยนะ โอ้โห ทำไมดวงดีขนาดนี้นะ เหมือนรู้ว่าจะแบบอัดคลิปอะไรอย่างนี้นะ ไป เอาไปเริ่ม เอช พี สุดท้ายแล้วนะ ต้องมาแล้วล่ะ เอช พี เอช พี โอ้โห แปดก้อนเลยนะ ทีละแปดก้อน กดครั้งละแปดก้อนเลยนะเนี่ย ใช้เยอะมากเนี่ยทุกคน โอ้โห ทำไมมายากจัง สายสุดท้าย เส้นสุดท้ายของเรา เอช พี โอ้โห มาแล้วนะทุกคน โอ้โห หมดไปประมาณ ประมาณแปดร้อยกว่านะ แปดร้อยกว่า โอ้โห ได้ครบทุกช่องเลยนะ ก็เหลือ Special Attack เนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะ เพราะ skill อย่างที่บอกนะ ของ Ho-Oh เนี่ย จะเป็น Attack นั่นเองนะทุกคน อ่ะก็ยัดอันนี้ไปนะ ส่วนนะตัวนี้เนี่ย คือ skill แผ่น skill ตรงนี้แลกมาแล้วนะคะ แล้วก็กดพัฒนา skill ไปแล้ว แล้วจะต้องการ skill สุดท้ายเนี่ย ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอา skill อื่นอะไรอย่างนี้ แต่มันไม่ได้นะทุกคน ไม่ได้จริงๆทุกคน โอ้โห ถ้าจะแลกนะคะ จะแลกแผ่นที่ว่ารี skill ของ Ho-Oh ตรงนี้เนาะ ตรงที่กดให้ดูเมื่อกี้นะ ตรง skill ตรงนี้นะคะ วิธีแรกเนี่ยก็กดมาที่ปาฏิหาริย์ตรงนี้กล่องตรงนี้เห็นไหมอ่า ต้องรอช่วงกิจกรรมตรงนี้มานะคะ ถึงจะมีบางครั้งเนี่ย บางวันเนี่ย ถ้าเรากดมาดูมันมี มันอาจจะเปลี่ยนกิจกรรมอื่นมาให้นะ ไอ้ตรงนี้แลกแผ่นเนี่ยมันจะมาเป็นบางช่วงนะคะ นี่ ตรงนี้ จะใช้ฟักทองหรือจะใช้เป็นเศษนะคะ เศษย่อยตรงนี้ เห็นไหมอ่า แรกนี้ อันนี้เป็นแผ่นที่ใช้รีนะคะ อันนี้เป็นแผ่นที่ใช้ล็อก skill สมมติว่า skill ไหนที่เรารี แล้วเราได้ skill สีทอง skill ที่แบบโอเคที่สุดแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้แผ่นนี้ในการล็อกนะคะ ในการล็อกล็อกหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะต้องเสียแผ่นรี skill นี้เพิ่มนะคะ ไม่ใช่ว่าเสียรีค่ะหนึ่งครั้งจะเสียหนึ่งแผ่นนะ ถ้าล็อกปุ๊บเนี่ยจะเสียเพิ่มนะคะ เสียแผ่นรี skill เนี่ยเพิ่มนั่นเองนะทุกคน อ่านะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในการรีนะรีอ่าสายฟ้า Ho-Oh ตรงนี้นะ ครบทุกช่องเลยนะ มาง่ายมากนะ ง่ายกว่าตัวอื่นอีกทุกคน อ่ะ อันนี้ก็จะใส่เป็นนี่นะคะ เป็นผ้าโพกหัวนะ บวก skill กายภาพของโปเกมอน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลเนี่ยในการต่อสู้เพิ่ม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าหลบหลีกให้กับนี่นะ ใส่ตรงนี้ด้วยเนาะ อ่ะ แล้วก็ตรงนิสัย อ่า นิสัยจะเป็นใช้เป็นยึดติดนะคะ บวก Attack สิบเปอร์เซ็นต์ ลบ Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ใช้ยึดติดนะ เพราะเน้น damage เน้นนั่นนี่เนาะ ถ้าเป็นตัวที่แบบตัวโปเกมอนที่เป็นสาย buff นะคะ สาย buff พลังให้ทีมนะ อ่า สาย heal อะไรอย่างนี้ ก็เน้นบวก speed นะทุกคน อ่า บวก speed เนาะ แต่นี่ Ho-Oh มันเป็นสาย Attack นั่นเองนะคะ ก็เลยต้องใช้ อ่า ยึดติดนะคะ บวก Attack ลบ Special Attack นั่นเองนะ ก็ความสัมพันธ์อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ก็เอาทิ้งไว้ในฟาร์มแล้วนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเพิ่มขึ้นเนาะ เลเวล แปดสิบห้า นะคะ บวกตรงนี้นะคะ การบวกตรงนี้นะ ก็บวก ยี่สิบ นะคะ ตรงอัปเกรดหรือว่ายีนตรงนี้เรายังไม่ครบนะ มันยังไม่ได้ใส่ skill ถ่ายทอดอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวค่อยไปหาใส่แล้วกันเนาะ เพราะว่ากลัวจะซ้ำนะ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังแล้วกัน อันนี้ใส่ยากมากนะทุกคน พอใส่ปุ๊บมันชอบซ้ำนะ เนี่ย skill ของเราก็เยอะอยู่นะ แต่ ไอ วี เนี่ยได้มายากมากนะ กว่าจะได้มาเนาะ เนี่ยเหลืออย่างละหนึ่งอันเองนะ skill ไอ วี อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปการรีสายฟ้าให้กับ Ho-Oh นั่นเองนะคะ ถือว่าดวงดีนะ คลิปนี้มากับดวงจริงๆนะคะ ก็รีให้ครบห้าสายฟ้าเลยนะคะ หินฟ้าเนี่ยเหลือด้วยนะคะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะ กดไลค์ให้กันเยอะๆนะคะ พี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะ หากใครมีคำถามหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับเกมนี้หรือเกม Pocket อ่า Pocket Incoming นะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปหรือจะทักแชทใน Fanpage มาก็ได้นะ ลิงก์ Fanpage อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ ทุกคนนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ